สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะ ที่บ้านของรักนะค่ะ วันนี้รักนะจะพามาอัปเดตจากที่รักนะมาอยู่นะคะ ไปดูค่ะ ตามไปดูว่าเป็นยังไงความเปลี่ยนแปลง อันนี้ผักกาดค่ะ อันนี้เพาะใหม่นะคะเนี่ย ให้ดูนะคะ ไปค่ะ ไปหลังบ้านก่อนเนาะ รักนะจะพาไปดูหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ เครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำก็เปลี่ยนแล้ว เมื่อก่อนหญ้ารกๆนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่รกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่รกแล้ว ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะจะถามเพื่อนๆ รักนะมีปัญหานะคะ บ้านรักนะทรุดค่ะ นี่ค่ะ ทำยังไงดีคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นรูแบบนี้เลยค่ะ มันน่ากลัวมาก แล้วพื้นนี้ก็เอียงนะคะเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เพื่อนๆคะ ใครพอจะช่วยรักน้าได้มั่งเนี่ย น่ากลัวมากเลย ไปค่ะ อันนี้เป็นถังเก็บปุ๋ย นี่เป็นถังเก็บปุ๋ยหมัก นี่ค่ะ ถังเก็บปุ๋ยหมักของรักน้านะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ขึ้นลา ลานี้ดีนะคะ รักน้าก็จะปิดไว้ เพราะมันยังไม่เต็ม มันยังไม่เป็น ต้องให้เขาเป็นก่อนแล้วเราค่อยเอามาตากแดดค่ะ โอ้ มีมะเขือลูกนึง ไปค่ะ ตามไปดู มีผักนี่ ผักย่านาง แล้วก็ต้นแค แคก็ออกดอกแล้วนี่ แค เดี๋ยวเก็บหน่อย โอเคค่ะ เรามาถึงตรงนี้มาดูผักหวานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักหวาน รักน้ามาปลูก3 ปีแล้วต้นแค่นี้เลยค่ะ เด็ดใบเขาพอเด็ดใบปุ๊บยอดขึ้นเลย นี่ค่ะ 2 ต้นติดๆกัน อันนี้ก็ไม่โตสักที ต้นอะไรไม่รู้มาเบียดเขาอยู่นี่ อันนี้ก็ออกยอดแล้วค่ะ มียอดแล้ว นี่ค่ะยอดผักหวาน ผักหวานนะคะ รื้อออกหมดเลย นี่ค่ะ ตรงนี้หลักนาก็รื้อแล้วเอาดินมาใส่ เดี๋ยวรอกลับจากประเทศสิงคโปร์ จะมาปลูก นี่ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้ต้นพริกเอามาปลูกนานแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ใบเหลืองอะเด็ดให้เขาหน่อย ใบเหลือง เราเด็ดใบออก เดี๋ยวเขาก็โตค่ะ นี่ ตรงนี้อีกนี่ โตแล้วเห็นไหมคะพริก ลักนะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขา นี่ค่ะ เขาจะอยู่ได้ขนาดไม่มีแสงแดดนะคะตรงเนี้ย แดดไม่มี โอ้ นี่ เราก็ติดใบ ติด ออกดอกแล้วอันนี้เป็น เพี้ยขึ้นเนี่ย นี่ค่ะ ต้นพริก แล้วก็นี่ จากเมื่อก่อนนี่ตรงนี้จะทึบใช่ไหมคะ ต้นเตยขึ้นเต็มใช่ไหมคะ อันนี้ผักลักหน้าเพิ่งปลูกค่ะ ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ ปลูกใส่ถุงก็ทานได้นะคะปรุงดินเองอ่ะนี่ ดินที่ปรุงให้เพื่อนๆดูนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยที่เอา ปรุงนั่นแหละค่ะโอ้ อันนี้เป็นไรเด็ดออกค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำนี่ต้นเคียว ต้นคลีวเห็นไหมคะสวยไหม นี่กำลังขึ้น ตรงนี้ไม่มีแดดค่ะ นี่เราก็เด็ดออกเหลืองๆ เห็นไหมคะ อันนี้เพาะใหม่ค่ะ ขึ้นแล้วเคียว อันนี้ตรงนี้เมื่อก่อนใบเตยเต็มเลยเดี๋ยวลักหน้าก็ตัดออกค่ะ ต้นผัก ข้างบ้านมีแต่ผักค่ะนี่ ผักเต็มเลยค่ะ แล้วก็นี่ ต้นเล็กๆแต่มีลูกให้ทานนะคะเนี่ย ลูกแดง ขนาดไม่มีแดดเนาะ มันไม่ค่อยสวย ซูกินี่ก็ไม่ยอมออกลูก แถมเป็นเพี้ยอีกโอ้ย นี่ค่ะต้นหอม ต้นหอมที่แยกย้ายออกมาปลูกตรงนี้ นี่ค่ะ เพิ่งย้าย ผักชี อันนี้เขาเรียก ผักขี้หูดนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวลักนะให้ดูนะคะ มันจะสวยด้วยปุ๋ยหมักไข่นี่ปุ๋ยหมักนม นี่ดูนะคะ ลักนะจะใส่ถุงแบบนี้ค่ะเนี่ยถุงพลาสติกค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เอาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ ลักนะไม่มีกระถางค่ะตอนนั้น ก็เลยให้เขาอยู่กับถุงแต่เอาให้เขาลงดินนะคะ ถ้าเขาลงดินเขาก็จะ รากเขาก็จะเลื้อยลงดินค่ะ รากเขาก็จะลงดิน เราไม่ต้องไปย้ายแล้วค่ะตั้งตรงนี้อายหัว แล้วก็ผักกาดดูนะคะ โอ้ย เนี่ย เขาล้มแล้ว เขาล้มแล้วลักนะเอานี่มากั้นไว้ เอาไม้ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ค่ะ อันนี้ผักสลัดค่ะอันนี้ก็เพาะใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ผักกาดขาวของรักนะทานได้แล้วนี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลย ตั๊กแตนก็มากินใบเขาค่ะนี่ ผักขี้หูด ผักขี้หูดก็ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงนี่ค่ะ ถุงพลาสติก <laughs> นี่ค่ะ ดูรากเขานะคะนี่ เขาเลี้ยงง่ายเพราะผักขี้หูดนี่เขาอยู่ฤดูหนาวนี่ ขอให้เขามี ได้กินอาหาร อาทิตย์หนึ่งลักนะก็จะเอาอาหารมาให้เขากิน ครั้งหนึ่ง บางทีก็3 วันให้กินครั้งหนึ่ง ผักขี้หูด ต้นสวยเลยค่ะมี4 ถุง แต่ต้นนี้ต้นเล็กค่ะ แต่เขาก็ ออกดอกหรือเปล่า ต้นเล็กนี่ไม่ออก ต้นเล็ก นี่ค่ะ แล้วก็ผักนี่วาซาบิค่ะ ดูนะคะต้นใหญ่มาก ดูมือรักนะนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ นี่มือรักนะ นี่ค่ะ ดูใบเขา ใบเขาใหญ่มาก ได้ศอกหนึ่งแหละ ได้เป็นคืบกว่านะคะนี่ นี่1 คืบ อุ้ย2 คืบ ได้ตั้ง2 คืบนะคะต้นโตๆทานอร่อยค่ะเอาไปทานแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็มีดอกนะคะดอกออกใหม่เลยนี่ค่ะ ที่รักนะปลูก อันนี้ต้นผักสลัด รักนะให้มันออกดอกจะเก็บ เอาดอกเขาค่ะ ผักกาด มีดอกไม้ด้วยค่ะนี่ ดอกไม้ รักนะปลูกไว้เต็มบ้านเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้เมื่อก่อนจะเป็นดงพริกใช่ไหมคะ ตอนนี้พริกก็แห้งแล้ง ไม่มีแล้ว เอาออกแล้วค่ะ หลักนั้นก็จะเพาะแบบนี้ค่ะนี่ ใส่กระถางค่ะนี่ ใส่เข้าไปตรงนี้มันจะมีแดดตอนเช้านะคะ ตอนเช้าถึงเที่ยงหลักนะก็ ใส่ไปนี่ถุง ดูแลแม่ไปด้วย ดูแลน้องหมาไปด้วยค่ะนี่ มะเขือเทศในกระถาง นี่ค่ะ แล้วก็ดอกกุหลาบ ทำใหม่แล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะ มีอะไรก็ใส่ไปค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมกุหลาบก็ออกดอกค่ะ นี่ตั้งยอดแล้ว เห็นไหมคะ ต้องตัดนะคะ กุหลาบนี่ เวลาเขาแห้งแบบนี้นะคะคุณต้องตัดออกนะคะตัดแล้วเขาก็จะขึ้นใหม่แบบนี้เลยค่ะ ขึ้นยอดใหม่แบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นยอดใหม่แบบนี้ นี่ ยอดใหม่ออกดอก โอเคนะคะเดี๋ยวรักนะให้ดูดินที่รักนะจะเพาะไว้ นี่นะคะ ไอ้ดินปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยหมักที่รักนะทำนะคะ เขาก็จะมีที่เราเอาเมล็ดอะไรลงไปเป็นพวกแตง ฟักทองอะไรเงี้ยพอเราหมักเสร็จแล้วเขาเป็นดินเปลี่ยนเป็นดินแล้ว เมล็ดเขาก็จะออกแบบนี้ค่ะ เราไปปลูกได้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ หลักนะก็จะทำดินไว้เยอะๆแบบนี้เลย เวลาจะปลูกมาเราก็ขุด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 เอาไปปลูกได้เลยแล้วก็ตากแดดนะคะเนี่ย โอเคนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆเอาไปทำตามได้เลยนะคะเนี่ย